สวัสดีครับ วันนี้พี่ลิงจะพาไปพบกับหิมะกันนะครับว้าวฤดูหนาวปีนี้ไปเล่นสกีพร้อมกับสัมผัสบรรยากาศหิมะขาวโพลนสถานที่ท่องเที่ยวฤดูหนาวยอดนิยมทั้งในเอเชียยุโรปและอเมริกาครับ วันนี้พี่ลิงจะมาพูดถึง สิบ สุดยอดเมืองสกีฮอตฮิตระดับโลกครับ หนึ่ง ยาบุรีสกีรีสอร์ทเมืองฮาร์บินประเทศจีนนั่นเอง รีสอร์ทสกีแห่งแดนมังกรที่ได้มาตรฐานระดับสากลถึงขั้นเป็นผู้จัดกีฬาโอลิมปิกฤดูหนาวปี สองพันแปด นอกจากจะมีลานสกีขนาดใหญ่แล้ว ก็ยังมีอุปกรณ์สกีที่ทันสมัยด้วยครับ และแถมมีบริการที่ดีเยี่ยม ติดอันดับพรีเมียมของทวีปเอเชียเลย นอกจากนั้นนะครับยังมีกิจกรรมกีฬาและสันทนาการของฤดูหนาวอีกมากมายด้วยครับ อันดับสอง ยงเพียงรีสอร์ทเมืองคังวอน ประเทศเกาหลีใต้ใกล้ๆกับเมืองอินชอนนั่นเองครับ รีสอร์ทเก่าแก่และสถานที่เล่นหิมะและกีฬาฤดูหนาวของทั้งชาวเกาหลีใต้และนักท่องเที่ยวในแถบเอเชีย เป็นฉากถ่ายละครซีรีส์เกาหลีดังในอดีตเช่น เพลงรักในสายลมหนาว เอ้ย อันนี้พี่ลิงเคยดู Winter Love Song เย้ อันนี้ชอบชอบชอบเลย อันดับต่อไป วิวารดีพาร์คสกีรีสอร์ทประเทศเกาหลีใต้ ใกล้กับเมืองอินชอนอีกแล้วครับ ลานสกียอดนิยมแห่งนี้ เปิดให้บริการมาตั้งแต่ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ครับ เป็นสถานที่จัดงานเทศกาลน้ำแข็งและแกะสลัก ทุกปีเนี่ย ซึ่งเป็นการจัดแสดงการแกะสลักน้ำแข็งและแลนด์มาร์คสำคัญสำคัญของประเทศในทวีปต่างๆทั่วโลก หรือเรียกชื่องานว่า World Ice Festival วู้ฮู้มีการทำเช่นพวกกำแพงเมืองจีน เทพีสันติภาพ ยัด ยักษ์วัดพระแก้วด้วย วู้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 ที่นี่มีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายครับ และแถมมีห้องพักบริการกว่าพันห้องเลย วู้วู้อันดับต่อไป ยะมะงะตะซาโอะออนเซ็นสกีรีสอร์ทที่เมืองยะมะงะตะ ประเทศญี่ปุ่นครับ แหล่งเล่นสกีชื่อดังระดับโลกของประเทศญี่ปุ่นที่ตั้งอยู่ไม่ไกลจากกรุงโตเกียว เพียงแค่นั่งรถไฟด่วนชินคันเซ็นไปสองชั่วโมงครึ่งเท่านั้นเอง ลักษณะของลานสกีและภูเขาหิมะแห่งนี้คือ มนุษย์หิมะจุนเฮียว ซึ่งก็คือต้นไม้ตามไหล่เขาที่ปกคลุมไปด้วยหิมะและเกล็ดน้ำแข็งนับพันนับหมื่นต้นที่เรียงรายกันอยู่ครับ มองดูแล้วเหมือนกองทัพมนุษย์หิมะภูเขาเลย ในยามค่ำคืนจะมีการเปิดแสงไฟ ประดับจุนเฮียวเหล่านี้ด้วยนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยนักท่องเที่ยวจะได้เพลิดเพลินกับการเล่นสกีหิมะ เดินถ่ายรูปคู่กับจุนเฮียว โอ้โห ครบเซตเลยทีเดียวนะครับเนี่ย มีแช่น้ำร้อนด้วยที่นี่ อันดับต่อไป อันดับที่ห้า โอโซระคังสโนว์พาร์ค เมืองอาคิโอตะ ประเทศญี่ปุ่น ใกล้ๆกับเมืองฮิโรชิมะนะครับ ภูเขาไฟโอโซระเป็นภูเขาที่สูงที่สุดในแถบฮิโรชิมะ และยังเป็นสถานที่เล่นสกีทางตอนใต้ของประเทศญี่ปุ่นด้วย และก็อยู่ไม่ไกลจากเมืองหลวงด้วยนะครับ เป็นเขตที่มีหิมะตกหนา โดยเฉลี่ยแต่ละปีเนี่ย จะมีหิมะตกสูงถึง สาม เมตร อู้ จึงทำให้เป็นเมืองที่เล่นสกียอดนิยมไปโดยปริยายครับ อันดับที่ หก เมืองเชอร์แมน ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ใกล้กับสนามบินซูริก ดินแดนแห่งยอดเขาเมนเทอร์ฮอน มงกุฎแห่งเทือกเขาเอล สวรรค์ของนักปีนเขาและนักเล่นสกีรอบโลก นอกจากจะได้สัมผัสกับอากาศบริสุทธิ์โล่งโปร่งแล้ว ยังได้ชมวิวทิวทัศน์ความสวยงามของเทือกเขาเอลอีกต่างหาก ว้าวว้าวนอกจากจะได้สัมผัสกับหิมะแล้วนะครับ หมู่บ้านของชาวเมืองสไตล์ยุโรปน่ารักน่ารักก็ยังอยู่แถวๆนี้ให้เราชมด้วยครับ ว้าวว้าวจุดชมวิวพาโนรามาณธารน้ำแข็งแมนเทอร์ฮอนกราเซียพาราไดซ์สามารถมองเห็นวิวยอดเขาได้ถึง สามสิบแปด ยอด และจุดชมวิวกรอนกราส จุดชมวิวแห่งนี้เนี่ย ขึ้นชื่อเลยว่าเป็นจุดชมวิวที่สวยงามที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศเลยครับ อันดับต่อไป คิชบูเฮล ประเทศออสเตรีย ใกล้กับสนามบินซาเบิร์ก หรือว่าเป็นเมืองยุโรปโบราณอายุกว่า เจ็ดร้อย ปี เป็นแหล่งสกีอันดับหนึ่งของประเทศออสเตรีย และอันดับต้นๆของยุโรป สกีรีสอร์ทที่เมืองแห่งนี้เนี่ยเคยเป็นเจ้าภาพจัดกีฬาโอลิมปิกฤดูหนาวถึง สอง ครั้งในอดีตเลยนะครับ คือในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ และคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก นอกจากนั้นเนี่ยลานสกีแห่งนี้ยังมีส่วนของลานสกีปราบเซียนที่ยาวกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตร ที่ใช้เป็นสถานที่แข่งขันสกีวิบากประจำปีด้วยครับ ฉะนั้นแล้วเนี่ยใครที่เป็นนักสกีมือโปรไม่น่าจะพลาดกันเลย อันดับต่อไป เวลสกีรีสอร์ท เมืองเวล รัฐโคโลราโด ประเทศสหรัฐอเมริกาครับ เป็นภูเขาหิมะลานสกีที่ใหญ่ที่สุด และครองสถิติแห่งสกียอดนิยมที่สุดของประเทศอเมริกามานานกว่า สามสิบ ปี ภูเขาแห่งนี้เนี่ยมีทั้งลานสกีและกิจกรรมสำหรับทุกคนในครอบครัวครับ ทุกรุ่นทุกวัยทั้งรถลากน้ำแข็ง รถเลื่อนบนหิมะ และสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน ทั้งยังเป็นสกีรีสอร์ทสำหรับนักฝึกสกีฝึกหัดด้วยครับ โอ้โห ที่สำคัญเนี่ย ที่พักในรีสอร์ทแห่งนี้เนี่ยมีให้เลือกหลายระดับตามกำลังทรัพย์และความพึงพอใจครับ เรามาถึงอันดับที่ เก้า กันแล้ว บาวส์เลคลูอิสสกีรีสอร์ท รัฐแอลเบอร์ตา ประเทศแคนาดา ใกล้ๆกับเมืองแวนคูเวอร์นั่นเอง สกีรีสอร์ทที่ตั้งอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติซาติบาร์ ซึ่งเป็นอุทยานแห่งชาติของแคนาดาที่มีชื่อเสียงเรื่องความสวยงามและยิ่งใหญ่ระดับโลก นอกจากจะได้สัมผัสหิมะและเล่นสกีกันอย่างจุใจกับลานสกีที่ใหญ่ๆถึงสามแห่งแล้ว ยังได้ชมกับธรรมชาติที่สวยงามของวิวทิวทัศน์หุบเขา ทะเลสาบธารน้ำแข็งที่ใหญ่ที่สุดของทวีปอเมริกาเลยครับ อันดับสุดท้าย อันดับที่สิบวูวิสเลอร์แบ็คโฮมเมืองวิสเลอร์รัฐบริติชโคลัมเบีย ประเทศแคนาดา สกีรีสอร์ทที่ขึ้นชื่อว่าดีที่สุดในโลก และเคยใช้เป็นที่จัดการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกฤดูหนาวในปี สองพันสิบสี่ ในแต่ละปีจะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาใช้บริการกว่า สอง ล้านคน นอกจากจะได้มาสนุกสนานเพลิดเพลินกับการเล่นสกีแล้วเนี่ย เมืองแห่งนี้ยังมีบรรยากาศที่สวยงาม ตัวอาคารของหมู่บ้านในเมืองได้รับการออกแบบมาให้สอดคล้องกันเป็นอย่างดีครับ รวมไปถึงยังมีร้านค้าร้านอาหารให้บริการอยู่มากมาย ถือเป็นเมืองท่องเที่ยวหลักเมืองหนึ่งของประเทศแคนาดาเลยทีเดียว และวันนี้เนี่ยเกดจะพาพี่ลิงไปเล่นสกี <laughs> ฮ่าตื่นเต้นไม่รู้ว่าจะสนุกหรือเปล่านะไปดูกันเลยครับ พี่ลิงไม่เคยเห็นหิมะเลย และได้ไปสัมผัสหิมะแล้ววู้ฮู้
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Progress Gamer
เย้เฮ้สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้พี่ลิงมาที่สกีรีสอร์ทกันวู้ฮู้
สวัสดีค่ะมาพบกับเกสอีกแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยเราก็มาอยู่กันในเกม Roblox เหมือนเดิมค่ะ มาอยู่กันในสกีรีสอร์ทนั่นเองนะคะ พี่ลิงบอกว่าอยากจะเห็นหิมะสักครั้งหนึ่งประมาณนี้นะคะ เกสก็เลยพามาเล่นสกีกันซะเลยดีกว่านะคะ ไปดูกันดีกว่านะคะว่าพี่ลิงจะหกคะล้มหรือเปล่า
พี่ลิงเกาะบนหัวไม่ล้มหรอก เกสนั่นแหละล้ม พี่ลิงตื่นเต้นเลยหิมะ หิมะเพียบเลยอะดูเด้โอ้โหเราไปกันเถอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเรารอคิว เราต้องรอคิวใช่ไหม โอเค รอคิว อึ๊บ
โอเคค่ะ เดี๋ยวรอคิวแป๊บหนึ่งนะคะ เราอาจจะต้องนั่งกับเขาไป
ว้าว ชุดเครื่องแบบ <laughs> เต็มยศ เต็มยศ
มา อันนี้เนี่ยเดี๋ยวเรานั่งกับเขาไปแน่ๆเลยนะคะ โอเค
ขี่กัน วู้
มาแล้ว โอเคค่ะ นั่งแล้วนะคะ
ตื่นเต้นอ้าวโหเราจะนั่งขึ้นไปด้านบนกัน <laughs> ขึ้นไป ขึ้นไป วู้ฮู้แกทำกดกระโดดนะ ถ้าแกกดกระโดดก็ร่วงเลย <laughs> เอ๊ะ เมื่อกี้ เมื่อกี้แกมีคนเล่นสกีลงมา วู้วู้โคตรเท่เลย วู้ฮู้เท่ อยากทำแบบนั้นบ้างอะ แล้วเรานั่งดูวิวดูหิมะอะไรไป อลังการ เลิศเลิศเลิศที่สุดเลย
อ่ามันสามารถอ่าเก็บตังค์หรือว่า snowflake นี่คืออะไรก็ไม่แน่ใจนะคะ โอเค เดี๋ยวเราลองขึ้นไปดูก่อนดีกว่านะคะ คนที่นั่งข้างๆเราเนี่ยเขามีตั้ง สองร้อยสี่สิบ snowflake นะ โอเค
พี่ลิงว่า <laughs> อยากลื่นแล้วอู้เก็บได้ห้าสิบแล้วอ๋อเก็บเงินตรงนี้นี่เองเข้าใจแล้ว โอ้โหตรงนู้นมีขึ้นอะไรไปอีกไกลๆด้วยโอ้โหต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านเล่นสกีแน่ๆเลยงั้นเดี๋ยวเราเล่นอันเล็กๆนี้ก่อนแล้วเราค่อยขึ้นไปข้างบนกันละกันเนาะเก็ตเนาะ
อ่าโอเคอ่านี่ไงขึ้นบันไดเลื่อนขึ้นไปนะคะ เอ๊ะงงๆเหมือนกันเนาะโอเคงั้นตอนนี้นะคะเราไปลื่นแบบเล็กก่อนดีกว่าอ่าเราขอเดินเข้าไปดูใน shop ก่อนละกันค่ะเดินล่ม
ๆเดินล่มๆเข้าไปดูใน shop ดีกว่า ฮึ เขาบอกว่าให้ touch this touch ใส่ password ไม่รู้ password
<laughs> เอ่อ แล้วก็เข้าไปดูด้านในนะคะ
โอ้โห เลิศเลิศโอ้โหเรามีเงินอยู่แค่ห้าสิบซื้ออะไรไม่ได้เลยเราต้องใช้ของฟรี
อ่าโอ้โห สามพันห้าร้อยนะคะอันนี้เนี่ยน่าจะทำมาจากทองหรือว่าบูสต์ได้นะคะส่วนนี้ห้าพัน
ดูสวยงามอลังการ เลิศ
ของเราเอาฟรีไปก่อนละกันนะคะ เพราะเอาจริงๆแล้วเนี่ยเกก็ยังเล่นไม่ค่อยเป็นนะโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปลื่นไถลกันเลย
สวัสดี
ไปไป อือน่าจะต้อง เรายังไม่ขึ้นไปข้างบนละกันค่ะเดี๋ยวเราขึ้นมาตรงนี้ใหม่อีกที
ตึบอ่ามาแล้วมาแล้วโอ้ย ไอ้ทำไมติดสองอันเฮ้ยทำไมมันมีสองอันติดที่ติดอยู่ที่เพชร <laughs> ตลกเก๋ไหลไปเลยวู้ฮู้เฮ้ยไอ้ไปทางนู้นก็ได้ดีว่าลูกศรมันชี้ไปทางนู้น
โอเคงั้นเราไปทางนี้กันแล้วกันเนาะ
วู้ฮู้ เราจะเลื่อนลงไปแล้วเกเทพเลยเกดูเทพวู้วู้โคตรเท่เลย <laughs> ดูดิก็เท่เลยวู้วู้
ไป เราไปกันเรื่อยๆเลยนะคะ
เท่มากเท่เท่ไม่หยุดวู้วู้ฮู้วู้ฮู้โอ้วจะเอ้ยอะโอ้โห พี่ลิงไม่เชื่อเลยนะเนี่ยว่าเกจะเล่นเป็นด้วย
เล่นเป็นมันก็ต้องเป็นกันบ้าง
เดี๋ยวก็ล้ม
<laughs> เอ้ยสนุกเหมือนกันนะคะอันนี้ speed boost ร้อยเปอร์เซ็นต์โอ้โหนี่ไงเก็บเงิน
เอ้ยเก็บตังค์ก่อน <laughs> เก็บตังค์ โอ้ยอะ
เก็บตังค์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 ยังไงล่ะเนี่ยเดี๋ยวนะ
ฮึจ้ะ เอ้ยฮ่าเรียบร้อยได้มาหกสิบ
โอเค แล้วเราก็ลงไปเรื่อยๆนะคะอันนี้เราลงถูกทางป่ะเนี่ย
จุ๊บปะฮู
อือโอเค
เอ๊ะเราหลงทางแล้วเก๊เราหลงทาง
ลองซูมออกแป๊บหนึ่งนะคะ อ่าตอนนี้เนี่ยเราเข้ามาทางนี้เนาะ แล้วก็ ถูกต้องแล้วถูกต้องแล้วนี่ไงเราก็ลงมาทางนี้เลย
โอ้โหโอ้โหเท่เท่เราต้องเก็บเหรียญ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 เลย
วู้ฮู้ โอเค โอเคมาเดี๋ยวตอนนี้นะคะเกดว่าจะขึ้นไปใหม่อีกสักรอบหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะ ไปไปนั่งข้างบนนู้นเลยนะคะ ไปดูว่าจะเป็นยังไงนะคะ โอเค เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งค่ะ ให้ ให้รถมาก่อน
มาแล้วโอ้ข่าวนี้นั่งคนเดียว พี่ลิงอลังการนั่งคนเดียวไม่หยุดเลิศไม่หยุด มาแล้วมาเร็วมาเร็วมาเร็ววู้มาแล้วมาแล้วเฮ้ยไม่มีโดนัทมีรูตรงกลางอีกแล้วอะโดนัทมีรูตรงกลางโดนัทมีรูตรงกลางตำแต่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  นั่งคนเดียวมันเลิศขนาดนี้เลยนะเนี่ยโอ้โห
<laughs> โอ้โห พี่ลิงน่ารักจังเลยอ่ะ
คอเฟ่ คอเฟ่พี่ลิงขี้แก เฮ้ย หมีมันบ่นอีกแล้วอ่ะมันกลนตลอดเลยช่วงนี้มันกลนเลยตลก <laughs> ชอบกล แย่แย่ไม่ยอมตื่นมาคุยกับพี่ลิงเลยน่าเบื่อนะ
โอ้โห ตรงนี้นะคะ มีเก็บเหรียญอลังการมากเลยแหละตรงเนี้ยโอ้โห
แต่เหรียญมันก็เก็บค่อนข้างยากเนาะนี่ไงเดี๋ยวเราจะได้อีกห้าสิบ
วู้ฮ่าฮ่า ตรงนี้ก็มีเหรียญนะคะ
ว้าวถึงแล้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 ววู้วู้อุ๊บจะอะจะอะจ้าฮ่าฮ่า
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปทางข้างบนกันดีกว่านะคะไปขึ้นไปข้างบนกันเลย มันเป็นบันไดเลื่อนใช่ไหมอันนี้เป็นบันไดลงโอเค ไป
วู้ฮู้ บันไดเลื่อนอลังการอีกแล้วเลื่อนเร็วด้วย <laughs> สูงด้วย โอ้โหถ้ามันมีอย่างนี้จริงๆพี่ลิงไม่ขึ้นเนาะ สูงเกินสูงเกินไม่ไหวแล้วแล้วถ้าเราเดินไปด้วยอีกเร็วนักเลยนะดูดิดูดิดูดิเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหสูงสูงมันสูงมันสูงโอ้ยมันสูงเห็นแล้วมันเสียวเสียวท้อง
โอ้ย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 โอเค เก๊คิดว่านะคะเขาน่าจะให้นั่งนั่งตรงนี้มั้ง อ่ะโอเค
พร้อม สามสี่
อ๋อต้องรออีกคนหนึ่งเหรอหรือว่ายังไงไปได้เลยมั้งอ๋อนี่ไงมาแล้วค่ะมาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ โอเคแข่งกันเหรอเนี่ย
three two one เลสักเอา อ๋อกระโดดขึ้นมาก่อนนายกระโดดขึ้นมาก่อนเราจะต้องเอาใหม่นะนาย มา แล้ววู้ฮู้ อ่า นั่งนั่งนั่งโอเค
อืมเมื่อกี้นะคะคนเมื่อกี้เนี่ยกระโดดทับลงมาทีนึงเกดว่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะว่าเพราะว่าอะไร
กดไม่ได้ กด กดแล้ว กดไม่ได้ ไม่ไปละ เดินเอา โอ้โห ไม่มีอะไรเลยโถเอ้ยแป๊กมากเลย แป๊ก แป๊กเลย แป๊กเลย
โอเค เดี๋ยวเกดว่าจะลองลองเดินไปดูตรงนู้นดูนะคะ ไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรนะคะ ลองเดินไปดูกันดีกว่า
ไปกันเลย วู้วู้ สกี เล่นสกี
ก็ไปลิงไม่ใส่เสื้อผ้าเลยอะ
หนาว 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 หนาว
อันนี้เข้าทางนี้นะคะ แล้วก็ คลิก คลิกยังไง อันนี้เข้าไม่ได้ละมั้งคะ อันนี้น่าจะเสียอยู่ละมั้ง อ๋อ โอเค งั้นไม่เป็นไร วันนี้ก็ถือว่าได้พาพี่ลิงมาเที่ยวที่หิมะอะไรเรียบร้อยแล้วนะ พี่ลิงก็น่าจะ เออ ชอบอยู่นะ
ชอบชอบสนุกเหมือนกัน แต่มันก็มีแค่บางอันที่มันเล่นไม่ได้ก็แปลกๆไปนะ <laughs> หิมะเต็มเลยอ่ะ ชอบชอบ
โอเคค่ะ ยังไงวันนี้เกดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
พี่ลิงก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คราวหน้า ใครที่รักพี่ลิงชอบพี่ลิงอย่าลืมชวนเพื่อนๆมากด subscribe ไปกับพี่ลิงเยอะๆด้วยนะครับ วันนี้พี่ลิงไปแล้วครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ
น้องๆ อย่าลืมกด subscribe ที่ตรงนี้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดๆของพี่เกดแล้วก็พี่ลิงได้นะที่ตรงนี้เลย แล้วก็อย่าลืมติดตามชมคลิปเก่าๆของพี่เกดกับพี่ลิงได้ที่ตรงนี้เลย และน้องอย่าลืมกดไลค์ให้พี่เกดด้วยนะคะ บ๊ายบาย